เคยสงสัยไหมครับว่าไฟ softbox ราคา 1,500 กับ 15,000 บาท แตกต่างกันยังไง สวัสดีครับ ผมไอจาก aiman Studio ผมนะฮะเป็นคนหนึ่งที่พูดได้เต็มปากว่าใช้งานไฟสตูดิโอมาแล้วตั้งแต่รุ่นราคาพันกว่าไปจนถึงหลักหมื่น เพื่อถ่ายทำวิดีโอมาแล้วหลายคลิป ผมจึงเข้าใจดีครับว่าไฟแต่ละรุ่นเนี่ยฟังก์ชันที่ต่างกันส่งผลกับงานของเราอย่างไรบ้าง และในคลิปนี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่างไฟ softbox รุ่น BAZ 45 วัตต์กับไฟ softbox รุ่น nanlite FS 300 มาให้เพื่อนๆรับชมกันครับ เรื่องนี้มันแน่นอนครับว่าตัวที่แพงเนี่ยมันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าซื้อตัวที่แพงไว้ก่อนแล้วจะเหมาะกับเราเสมอไปนะครับบางทีนะฮะเราอาจจะไม่ได้ใช้แรงขนาดนั้นก็ได้กลายเป็นว่าซื้อตัวใหญ่เกินไปเกะกะรกบ้านก็เป็นไปได้ครับทางที่ดีนะฮะเราควรเช็คก่อนว่าในสเกลที่เราจะถ่ายนั้นเนี่ยต้องการใช้ไฟที่ต้องจ่ายแรงขนาดไหนถ้าเป็นการถ่ายรายการแบบครึ่งตัวก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงสูงก็ได้โดยที่เราสามารถวางไฟเข้าไปในระยะใกล้แทนก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นการถ่ายแบบเต็มตัวแล้วต้องการให้ฉากหลังสว่างด้วยลักษณะนี้นะฮะจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องใช้ไฟในราคาแพงที่สามารถยิงไฟกำลังสูงได้ครับความแตกต่างที่2นะครับการกระจายแสงและการเกิดเงาไฟที่มีราคาแพงกว่าเนี่ยก็จะได้ตัวกรองแสง softbox ที่ขนาดใหญ่กว่าอยู่แล้วในส่วนนี้เนี่ยจะมีผลต่อการกระจายแสงและการเกิดเงาครับยิ่งไฟที่มีขนาดหน้าไฟขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็จะยิ่งกระจายแสงได้ทั่วและลดความแข็งของเงาให้ยิ่งน้อยลงด้วยครับปัจจัยที่จะส่งผลให้แสงนุ่มขึ้นและลดเงาให้น้อยลงจะสามารถทำได้2แบบครับ 1. ถอยตัวแบบให้ห่างออกมาจากฉากและขยับไฟเข้าไปให้ใกล้ที่สุดและเปิดไฟอ่อนๆก็จะได้แสงที่นุ่มและเงาข้างหลังที่น้อยลงครับแต่ข้อจำกัดคือถ้าห้องของเราไม่มีพื้นที่แล้วก็อาจจะขยับห่างจากฉากหลังได้ไม่มากและเราจะสามารถถ่ายได้เฉพาะมุมแคบๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเห็นไฟสตูดิโอเข้าฉากมาด้วยครับ 2. ใช้ตัวกรองแสง softbox ที่มีหน้าไฟขนาดใหญ่แต่ผลกระทบก็คือความสว่างจะลดลงอีกเช่นกันครับแต่นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะที่ถ้าต้องการกระจายแสงได้มากและยังสว่างอยู่เนี่ยก็ต้องลงทุนกับไฟที่มีขนาดหน้าไฟใหญ่แล้วก็ต้องยิงแสงได้แรงอีกด้วยครับ 3. ความแตกต่างในด้านของฟังก์ชันนะครับไฟราคาที่แพงกว่าเนี่ยก็จะมีเหตุผลในเรื่องของฟังก์ชันเสริมที่เพิ่มเข้ามาด้วยครับเช่นสามารถเปลี่ยนหัว softbox เพื่อเปลี่ยนรูปแบบการกระจายแสงได้สามารถเล่นเอฟเฟกต์แสงได้สามารถควบคุมไฟผ่านรีโมทได้มีจอ display เพื่อบอกสถานะไฟได้ละเอียดและบางตัวเนี่ยก็อาจจะสามารถต่อแบตเสริมเพื่อใช้งานนอกสถานที่ได้ด้วยครับนอกจากนี้ฟังก์ชันที่ไม่ได้กล่าวถึงเพราะไม่ได้มีความต่างกันมากระหว่างไฟ2ตัวนี้ก็คือการปรับแสงจาก dimmer และความเพี้ยนของแสงครับเพราะทั้ง2รุ่นนี้นะครับสามารถปรับแสงจาก dimmer ได้คล้ายๆกันทั้ง2รุ่นเลยส่วนความเพี้ยนของแสงเนี่ยก็ต้องบอกว่า nanlite FS 300 ผ่านการรับรองและมั่นใจได้เลยว่าเป็นไฟที่ให้ค่าแสงสีที่ตรงไม่ผิดเพี้ยนไม่ออกเขียวออกฟ้าคือขาวเป็นขาวแน่นอนครับและสำหรับรุ่น 1,500 เนี่ยผมก็ขอการันตีด้วยตัวผมเองเลยนะฮะว่าไฟ BSZ 45 วัตต์เนี่ยก็ให้แสงที่ขาวตรงไม่ได้ผิดเพี้ยนเช่นกันครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อาจยังสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปเดี๋ยวไอจะเข้าไปอ่านแล้วก็ตอบคำถามให้ครับหรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ไฟสตูดิโอได้ทุกรุ่นเลยนะครับที่หน้าร้าน aiman shop อยู่ที่บางกะปิเปิดทุกวันครับและเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเราเพื่ออัปเดตเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำคลิปและของเล่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งไฟไมค์ฉากที่ YouTube ช่อง aiman Studio นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ